ถ้าหากว่าเราจะห้ามปรามไม่ให้พวกเราเข้าป่าห้วยแข้งแล้วเราจะไปกินที่ไหน หัวหน้าสืบเคยบอกว่ารั้วที่ดีของป่าก็คือพี่น้อง คือประชาชนที่อยู่รอบป่านี่แหละครับนั้นทำอย่างไรล่ะครับ ถ้าเราจะใช้กฎหมายอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ เราจะต้องทำให้พี่น้องเนี่ยมีอยู่มีกินนะครับ โดยยึดหลักของเศรษฐกิจพอเพียงใครที่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมใครที่สนใจเรื่องปลูกผักหวานเนี่ยตอนนี้ก็ทำอยู่นะฮะแล้วก็ทำมานานนะครับ หลายคนก็เก็บกินเก็บขายได้แล้ว
โครงการธรรมชาติปลอดภัย เครือเจริญโภคภัณฑ์ ให้การสนับสนุนงบประมาณ ดำเนินกิจกรรมอนุรักษ์ และฟื้นฟูดูแลพื้นที่ บริเวณแนวขอบกันชน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง โดยกระบวนการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน การพัฒนาอาชีพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติจากผืนป่า ตั้งแต่ปี 2556 ในพื้นที่ตำบลแก่นมะกรูด จังหวัดอุทัยธานี และในปี 2557 มีการขยายการทำงานสู่ชุมชน อำเภอลานสัก โดยได้ร่วมกับศูนย์เรียนรู้เกษตรธรรมชาติ และเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลระบำ ถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการลดการพึ่งพิง ทรัพยากรจากห้วยขาแข้ง เช่น ผักหวานป่า และการพัฒนาอาชีพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในลักษณะบ้านเรียนรู้ ควบคู่ไปกับการให้ความรู้เรื่องงานอนุรักษ์ กับเยาวชนตามโรงเรียนต่างๆ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ซึ่งการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ยังดำเนินกิจกรรมอยู่จนถึงปัจจุบัน โครงการธรรมชาติปลอดภัย เครือเจริญโภคภัณฑ์ ได้สนับสนุนการทำงานอย่างต่อเนื่องมานับ 10 ปี เพื่อเป็นการร่วมรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม บุญเลิศเทียนช้าง หนุ่มใหญ่ผู้มีอดีตเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ผู้ผันตัวเองจากคนเฝ้าป่า ไล่จับผู้กระทำผิดในการเข้าป่า เก็บหาทรัพยากรที่เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศ มาเป็นผู้ชักชวนให้ชาวบ้านปลูกผักหวาน ที่เป็นเป้าหมายสำคัญของชาวบ้าน ประชิดแนวป่าห้วยขาแข้ง ให้ปลูกต้นผักหวานที่ขยายพันธุ์จากป่าใหญ่มาปลูกไว้ในขอบเขตบ้านเรือน เพื่อลดการเข้าไปเก็บหาในป่าและลดการเผชิญหน้าและการต้องขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่ที่ก็ลำบากใจในการจับกุมผู้เป็นเพียงชาวบ้านที่ฝ่าฝืนกฎหมาย และมักจะพบกิจกรรมที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศอื่นๆร่วมด้วย
เมื่อประมาณสักปีพ.ศ. 2547-48 นะครับเดิมพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่านะครับมีต้นไม้อยู่บ้างนะครับประปรายนะครับก็เลยมารักษาพื้นที่นะครับแล้วก็มาดูสภาพพื้นที่ว่าเราควรที่จะปลูกต้นไม้อะไรเสริมเข้าไปในพื้นที่บ้างแล้วก็ได้นำเสนอแนวคิดเนี่ยให้แต่ละหัวหน้าที่เข้ามานะครับได้รับทราบ มีท่านหนึ่งบอกว่าถ้าทำงานอย่างเงี้ยมันต้องเข้าไปอยู่กับชุมชนอย่างแท้จริงก็เลยนี่แหละหลังจากนั้นก็เลยมาทำศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับ
บ้านของบุญเลิศกลายเป็นป่าของครอบครัวที่ทึบแน่นไปด้วยต้นผักหวานและไม้ป่านานาชนิดที่ล้วนแต่กินได้และพร้อมจะขยายพันธุ์ออกไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในแนวกันชนหมู่บ้านประชิดป่าห้วยขาแข้ง
เป็นการทำงานเชิงรุกนะครับอาการที่จะรอให้เขามาหาเราอย่างเดียวก็ไม่ใช่ ก่อนที่จะมาเป็นถึงทุกวันนี้นะครับเรามีการเอามอเตอร์ไซค์ออกไปพูดคุยกับชาวบ้านไปแจกนะครับบางรายถึงขนาดไปปลูกสาธิตให้ดูถึงบ้านเลยว่าวิธีการปลูกอย่างนี้นะผักหวานป่าเนี่ยมันไม่ใช่ปลูกยากอย่างที่คุณคิด เราออกไปฉายภาพให้เขาดูแต่เขายังไม่เห็นภาพที่แท้จริงยากที่เขาจะเชื่ออาจจะมีคำพูดว่าปลูกยังไงมันก็ไม่เป็นปลูกยังไงมันก็ไม่ได้ปลูกไว้เถอะ มันไม่เกิดขึ้นได้จริงหรอก หลักการที่เราจะส่งเสริมเกษตรกรให้รู้จักการปลูกป่าได้เนาะเราก็ใช้หลัก5รู้คือรู้ดินรู้พืชรู้อากาศรู้ตลาดรู้ตนเองรู้ดินคือดินเนี่ยมันมีสภาพดินที่ไม่เหมือนกันงั้น รู้พืชก็คือต้นไม้ชอบดินแบบไหนชอบอากาศแบบไหนงั้นมันก็จะสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นเมื่อชาวบ้านเขามาเห็นแล้วเนี่ยเขาบอกมันปลูกง่ายเนาะเขาก็เลยนำไปปลูกกันนะครับ แล้วก็ทำเรื่องการส่งเสริมด้านการเกษตรการส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงการส่งเสริมเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กับพี่น้องชาวบ้านตำบลระบำนะครับโดยมีการสนับสนุนจากมูลนิธิสืบนาคะเสถียรนะครับ ก็ให้งบประมาณมาจัดซื้อในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ผักบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นผักหวานป่าพันธุ์มะขามป้อมอย่างเงี้ยเพื่อเพาะและก็แจกจ่ายอบรมให้ความรู้กับพี่น้องนะครับ พอทำได้สักพักนะครับทางมูลนิธิสืบก็ประสานกับโครงการธรรมชาติปลอดภัยนะครับก็ได้มาส่งเสริมนะครับให้งบประมาณมาต่อยอดส่งเสริมทางด้านการปลูกผักนะครับเพาะกล้าไม้แจกจ่ายให้กับพี่น้องอย่างเป็นรูปธรรม
เนี่ยฉันปลูกสองต้นเนี่ย
นะครับบ้านนี้นะครับเป็นอีกบ้านหนึ่งที่เราได้ทำการส่งเสริมการปลูกผักหวานป่ามา10 กว่าปีณวันนี้ที่มาเยี่ยมเขาเนี่ยเนื่องจากว่ามีหลายบ้านเนาะแต่พอมาเยี่ยมเนี่ยเห็นต้นไม้โตอย่างนี้เห็นต้นผักหวานโตอย่างนี้รู้สึกหายเหนื่อยแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำต่อไป อันนี้ก็จะเป็นบ้านเรียนรู้ของผมด้วยเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นบ้านเรียนรู้ของ
ส่งเสริม
ลุงบุญเพ็ง
รุ่นแรก
คำแพงนะครับ
ครับ
ที่ประสบความสำเร็จ อันนี้เป็นรุ่นแรกเลย รุ่นที่บอกมันจะปลูกได้เลย มันจะปลูกจริงไหม
นี่แหละครับต้นปลูกต้นแรกครับไอ้นี่มันประมาณ7 ปีครับพอมาปลูกผมได้พันก้าผมเข้าอบรมครั้งแรกได้มา10 ต้นแต่มันไม่ติดทั้ง10อะครับได้3 ต้นครั้งแรกเนาะ อยู่ที่นาอีกแต่มันก็ยังดีมันได้ปลูกได้จริงๆเนี่ย ภูมิใจมากเลย ปลูกจริงๆอะ2 ปีก็เก็บกินได้แล้วครับเนี่ยต้นนี้ออกลูกแล้วนะครับเนี่ยต้นนี้ออกลูกแล้ว ขยายพันธุ์ที่บ้านได้แล้ว ถ้าเราเก็บยอดออกมันจะออกทั้งปีแล้วครับก็ได้ขายมั่งแล้วก็แบ่งปันชาวบ้านใกล้ๆเคียงไม่ได้เข้าป่าแล้วครับมีแต่เก็บข้างบ้านก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกทั้งหมู่บ้านเลยปีถัดมาก็มีโครงการเข้าอีกผมก็เข้าไปร่วมโครงการนี้
ตอนนี้มีประมาณสักกี่ต้นแล้วครับเนี่ย
70 ต้นแล้วครับ
70 ต้นโอ้เยอะแล้วเนาะ
ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆครับมาครับนี่ก็บ้านอีกบ้านหลังหนึ่งครับที่มีโครงการที่ปลูกผักหวานป่า
ที่แรกปลูก10 ต้นปลูกติด9 ต้นเลย
โอ้ติด9ต้นเลย
ครับผม
และปัจจุบันนี้แล้วเราไม่ต้องไปหาเขาแล้วครับ ตอนนี้คนเริ่มเดินมาเรียนรู้อย่างศูนย์เรียนรู้ เริ่มโทรมาสอบถามหัวหน้าปลูกผักหวานป่ายังไงหัวหน้าเพาะผักหวานป่ายังไง ถ้าจะปลูกมะขามป้อมทำยังไงปลูกสร้างป่าหัวไร่ไปนาทำยังไงนะครับ เราก็เลยมีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมยกป่ามาไว้ที่บ้าน ป่าหลังบ้านคลังอาหารท้ายครัวนะปัจจุบันนี้อยากบอกว่าไม่เฉพาะแค่ตำบลระบำนะครับ เรายังเป็นวิทยากรไปตามอำเภอท้องที่อื่นๆ จังหวัดอื่นเยอะแยะมากมายนะครับ เผยแพร่กระจายแนวความคิดในเรื่องของป่าลุกบ้าน สร้างป่าหลังบ้านคลังอาหารท้ายครัวนะครับ ถือว่าเป็นโมเดลของพื้นที่อื่นก็ว่าได้
โครงการธรรมชาติปลอดภัย เครือเจริญโภคภัณฑ์ มุ่งมั่นเป็นส่วนหนึ่ง ร่วมแก้ไขปัญหาดังกล่าว และเชื่อว่าการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ของบุญเลิศ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่น ที่จะขยายผลสู่การแก้ไขปัญหาร่วมกับประชาคมโลก และประเทศไทยต่อไป โลกในปัจจุบันกำลังประสบภาวะวิกฤตหนักรอบด้าน การกระทำของมนุษย์ต่อธรรมชาติมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน ส่งผลกระทบถึงกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ปัญหาวิกฤตโลกร้อน ไฟป่า ฝุ่น PM 2.5 ตลอดจนโรคระบาดโควิด -19 ล้วนมีสาเหตุที่เชื่อมโยงเกี่ยวพันกัน ระหว่างมนุษย์และสิ่งแวดล้อม โครงการธรรมชาติปลอดภัย เครือเจริญโภคภัณฑ์ มุ่งมั่นเป็นส่วนหนึ่ง ร่วมแก้ไขปัญหาดังกล่าว และเชื่อว่าการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆของบุญเลิศ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่น ที่จะขยายผลสู่การแก้ไขปัญหาร่วมกับประชาคมโลก และประเทศไทยต่อไป จากพื้นที่ป่ารอบบ้านและความมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาจากคนตัวเล็กๆอย่างบุญเลิศ โครงการธรรมชาติปลอดภัย พร้อมที่จะขยายผลการทำงาน การพัฒนากระบวนการ และสร้างแรงจูงใจเพื่อการอนุรักษ์ โดยการปรับเปลี่ยนการใช้ประโยชน์ที่ดินของชุมชนตามแนวกันชน พื้นที่มรดกโลกห้วยขาแข้ง เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล และยั่งยืนของระบบนิเวศและชุมชน ในอนาคตเชื่อว่าจะเกิดการปรับเปลี่ยนการใช้ประโยชน์ที่ดิน เพื่อสร้างแรงจูงใจในการอนุรักษ์ของชุมชน ตามแนวกันชนพื้นที่มรดกโลก เพื่อความสงบสุขและยั่งยืนในการอยู่ร่วมกันของระบบนิเวศและชุมชน และที่สำคัญก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการรับมือต่อปัญหาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก